เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณกิตครับคุณผู้ฟัง ผมแนะนำตัวคุณกิตนิดนึงนะครับ งานหลักของคุณกิตคือพนักงานขับรถไฟครับ โดยเฉพาะสายตะวันออกเฉียงเหนือที่เขาจะขับเป็นเส้นทางเดิมๆ เป็นเส้นทางที่คุณกิตคุ้นเคยที่สุด เพราะว่าเขาทำงานที่นี่มาสิบกว่าปีแล้ว ชีวิตของคนขับรถไฟนะครับคุณผู้ฟัง มันก็จะวนเวียนอยู่กับตารางเดินรถ แล้วก็การตรวจเช็คสภาพหัวจักร แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในห้องเล็กๆด้านหน้าสุดของขบวนรถไฟ พอจบกะก็กลับบ้านหรือไม่ก็พักที่หอพักของการรถไฟนั่นแหละตามสถานีใหญ่ๆ โดยไอชีวิตที่ผมว่านี้มันก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวของการทำงานแบบนี้นั่นก็คือเวลานอน มันเป็นเวลานอนที่ไม่ค่อยเป็นเวลาซะเลย บางทีต้องลากยาวตั้งแต่เที่ยงคืนไปถึงเช้ามืดก็มีเหมือนกัน ซึ่งการขับรถไฟในช่วงกลางคืนครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนขับรถไฟอย่างคุณกิตจะต้องเจอ แต่ที่เจอประจำจนชินไปหมดแล้วนั่นก็คือความเงียบ แล้วก็ความมืดมิดสนิทของทั้งสองข้างทาง แล้วก็บรรยากาศของสถานีเล็กๆน้อยๆ ที่จะต้องจอดรับส่งผู้โดยสารกลางดึก ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ เวลาทำงานกะสุดท้ายรอบดึกเนี่ย จริงๆแล้วผู้โดยสารก็น้อยแหละ เพียงแต่ว่าเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อราวๆห้าปีก่อน คุณกิตเขาบอกผมว่าตอนนั้นเขาขับรถไฟขบวนด่วนพิเศษสายกรุงเทพไปอุบลราชธานีตามปกติเลย ในตอนนั้นครับเขาออกรถจากกรุงเทพช่วงเย็นแล้วก็ไปถึงช่วงอีสานตอนล่างอะนะครับ เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะดึกแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นคือตอนนั้นมันคือคืนเดือนมืดครับ เข้าหน้าหนาวอากาศเย็น มันก็เลยทำให้บรรยากาศรอบขบวนรถไฟมันวังเวงผิดปกติ ซึ่งหลังจากนั้นครับ ตอนที่ขับรถไฟไปอ่ะ เรื่องราวมันไม่ได้มีอะไรแปลกนะ เขาก็ขับรถไปจอดสถานีเล็กๆน้อยๆ จนกระทั่งไปถึงสถานีในจังหวัดนครราชสีมา ผมขออนุญาตไม่ระบุชื่อสถานีแล้วกันนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่เนาะ ตรงจุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นสถานีที่ตั้งอยู่ค่อนข้างจะโดดเดี่ยว คือรอบๆสถานีแทบจะไม่มีบ้านคนเลย มีแต่ป่ากับทุ่งนาเท่านั้น ซึ่งไอสถานีที่ว่านี้ครับคุณผู้ฟัง มันจะเป็นสถานีที่คุณกิตต้องจอด แล้วก็ต้องรอหลีกกับขบวนรถสินค้าที่วิ่งสวนทางมา ซึ่งปกติแล้วการสลับรางแบบนี้ก็ใช้เวลาไม่นานหรอกครับ ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้น แต่ว่าในคืนนั้น รถขบวนส่งสินค้าเนี่ยดันมาช้ากว่าปกติ คือมาผิดเวลาที่กำหนดไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้ เพราะอย่างนั้นครับ มันก็เลยทำให้ขบวนรถไฟของคุณกิตต้องจอดนิ่งอยู่ที่ท่านานกว่าที่มันควรจะเป็น ซึ่งในขณะนั้นระหว่างที่รถไฟของคุณกิตกำลังจอดนิ่งสนิทอยู่ ตัวเขาก็เปิดประตูห้องคนขับแล้วก็ออกมายืดเส้นยืดสายตรงชานชาลา ซึ่งตรงจุดนั้นครับมันมีแต่ความเงียบไม่มีผู้คนเลยแม้แต่คนเดียว แล้วไอ้ตรงไฟของสถานีมันก็ติดติดดับดับเป็นจังหวะ เหมือนกับว่าหลอดไฟมันกำลังจะเสียหรือไม่ก็หลอดไฟมันกำลังจะขาดสักอย่างหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นครับขณะที่คุณกิตกำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ข้างหัวจักร ตัวเขาเองก็มองไปรอบๆสถานีก่อนจะเห็นว่าตรงชานชาลาฝั่งตรงข้ามมันมีคนคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ ในตอนแรกคุณกิตเขาไม่ได้คิดอะไรอะนะครับเขาคิดว่าอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของสถานีแห่งนี้แหละมั้ง หรือไม่ก็เป็นผู้โดยสารที่ลงมาจากรถไฟขบวนอื่นก่อนหน้านี้แล้วก็มายืนรอต่อรถ แต่หลังจากนั้นพอคุณกิตเขามองดีๆผู้โดยสารคนนั้นทำไมเขาดูแปลกจัง คือคนคนนั้นครับคุณผู้ฟังเขายืนนิ่งมาก นิ่งแบบไม่กระดุกกระดิกไม่ขยับเขยื้อนเลยแล้วก็ยืนอยู่หน้าเสาต้นหนึ่ง ยืนหันหลังให้คุณกิตในตอนนั้น แล้วไอ้ชุดที่เขาใส่อะนะครับมันเหมือนชุดซาฟารีสีขาว คือมันดูแปลกตามากเพราะว่าสมัยนี้ไอ้ชุดซาฟารีเนี่ยมันไม่มีคนใส่แล้วครับ คุณกิตเขาคิดในใจว่าคงจะเป็นเจ้าหน้าที่คนเก่าๆหรือไม่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่แต่งตัวย้อนยุคเหรอมั้ง คือคิดไปขณะที่แถวนั้นน่าจะมีงานแฟนซีหรือเปล่าอันนี้คุณกิตเขาเดาเอาอะนะครับแล้วก็พูดเล่นกับผม แต่หลังจากนั้นพอเขายืนมองไปได้สักพักหนึ่งเขาดันเริ่มรู้สึกแปลกๆคือแปลกกับความนิ่งของผู้ชายคนนั้นเพราะว่าคุณกิตลองทำท่าทำทางเหมือนกำลังจะเดินตรงไปหาเขาแต่เขาก็ยืนนิ่งไม่ไหวติงอะไรเลย โดยที่หลังจากนั้นครับพอตัวคุณกิตเองสูบบุหรี่จนหมดมวนตัวเขาก็ตัดสินใจเดินกลับไปในห้องคนขับแล้วก็ปิดประตูเหล็กอย่างเงียบๆซึ่งพอเขานั่งลงบนเก้าอี้แล้วก็มองผ่านกระจกหน้าต่างบานใหญ่กลับไปที่ชานชาลานั้นอีกครั้ง มันดันปรากฏว่าผู้ชายในชุดซาฟารีสีขาวคนเดิมเขายังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้เนี่ยคุณกิตเขาบอกว่าเขาสังเกตได้อย่างหนึ่ง เขาสังเกตได้ว่าเงาของผู้ชายคนนั้นที่ทอดยาวไปบนพื้นปูนมันดูยาวแล้วก็ผิดรูปไปหน่อย คือมันไม่ได้เป็นเงาที่เกิดจากแสงนีออนของสถานีนะครับ แต่มันดูเหมือนกับเป็นเงาของอะไรบางอย่างที่ตัวสูงสูงผอมๆ เงานั้นมันสูงเกินกว่าร่างกายของผู้ชายที่ชานชราคนนั้นจนผิดธรรมชาติ คุณกิตที่เห็นแบบนั้นเขาก็พยายามมองพยายามเพ่งดูว่าชายคนนั้นเขาขยับตัวหรือเปล่า แต่มันก็เปล่าเลยเขาไม่มีการเคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อยครับ ในขณะเดียวกันคุณกิตเขาก็มีความรู้สึกเย็นวาบที่ด้านหลัง คือมีความรู้สึกไม่ดีชัดเจนขึ้นมาว่าไอ้คนที่อยู่ที่ชานชาลาฝั่งตรงข้ามรถไฟ เขาน่าจะไม่ใช่คนธรรมดาแล้วล่ะ ซึ่งหลังจากนั้นครับพอรถสินค้าวิ่งผ่านไป เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมการเดินรถก็ส่งสัญญาณให้คุณกิตเตรียมตัวออกรถได้ ซึ่งตัวเขาเองก็เลยเริ่มขบวนรถหัวจักรอีกครั้ง พอเครื่องยนต์ทำงานเสียงมันก็ดังสนั่นขึ้นมา และในช่วงที่คุณกิตกำลังจะปล่อยเบรกลมเพื่อเคลื่อนตัวรถไฟนั่นแหละ สิ่งที่มันไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น เพราะว่าในทันใดนั้นเองชายในชุดซาฟารีสีขาวที่ยืนอยู่บนชานชาลาฝั่งตรงข้ามเขาก็หมุนตัวหันมาหาคุณกิตแบบช้าๆ ซึ่งไอการหมุนตัวของเขาเขาไม่ได้หันตัวแบบปกติ แต่มันเหมือนกับว่าเขาหมุนตัวแบบไม้กระดาน คือเขายืนตัวแข็งทื่อแล้วก็หมุนตัวมาพร้อมกันทั้งตัว เหมือนกับตุ๊กตาเลย ไอ้จังหวะนั้นนั่นแหละชายคนนั้นเขาหันหน้ามาสบตาคุณกิตแบบเต็มๆ แล้วก็เผยให้คุณกิตเห็นว่าใบหน้าของเขาไม่ได้เป็นใบหน้าของคนทั่วไป แต่ใบหน้าของเขามันมืดสนิทเขาไม่มีดวงตามีแต่เบ้าตาที่ลึกโบ แล้วทั้งใบหน้าของเขาก็ไม่ได้มีอวัยวะเหมือนมนุษย์ทั่วไป คือเขาไม่มีปากไม่มีจมูกมีแต่ผิวหนังสีดำที่เรียบตึงไปทั้งหน้า เว้นซะจากเบ้าตาลึกโบของเขาเท่านั้น ในวินาทีนั้นคุณกิตเขารู้ตัวได้ในทันที ว่าชายคนนั้นที่จ้องมองมาที่เขาน่าจะไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วความรู้สึกในใจมันก็ฟ้องคุณกิตชัดเลยว่า ถึงชายที่ชานชาลาฝั่งตรงข้ามเขาจะไม่มีใบหน้า แต่ตอนนี้เขากำลังยิ้มให้คุณกิตอยู่ ในวินาทีนั้นครับตัวคุณกิตเองเขารีบปิดม่านหน้าต่างของห้องคนขับลงมาทันทีแล้วก็ใส่คันเร่งออกตัวรถไฟโดยที่ไม่ได้รอสัญญาณอะไรจากเจ้าหน้าที่ที่สถานีรถไฟอีกแล้ว คือตอนนั้นเขาไม่ได้มองกระจกมองข้างเลยครับเพราะว่าใจมันเต้นแรงมากๆแล้วก็กลัวจนตัวสั่นไปหมด เขารีบขับรถไฟพุ่งตรงออกจากสถานีไปด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งหลังจากที่คุณกิตขับรถต่อไปได้พักใหญ่ๆตัวเขาเองก็รู้สึกว่ามันไกลพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเขาก็อยากจะปรับลดความเร็วลงแล้วก็หาที่จอดรถไฟเพื่อที่จะเรียกสติตัวเองกลับมา แต่มันทำไม่ได้ไงเพราะว่าเขาอยู่กลางทางแล้วก็ไม่สามารถจอดรถไฟได้ด้วย เขาก็เลยได้แต่พยายามบังคับหัวรถจักรต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ปลอบใจตัวเองว่ามันอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนละมั้งเพราะว่าตัวเขานอนไม่เต็มอิ่มมาหลายคืนแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับในใจเขารู้ดี ว่าไอ้สิ่งที่เขาเห็นก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ภาพหลอนแน่นอน โดยที่หลังจากนั้นครับคุณผู้ฟังพอคุณกิตเขาเริ่มสงบสติอารมณ์ลงได้บ้างแล้ว ตัวเขาก็ค่อยๆเปิดม่านหน้าต่างของห้องคนขับขึ้นมาแล้วก็มองออกไปด้านนอกเพื่อปล่อยอารมณ์ ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานเขาจะได้ยินเป็นเสียงเคาะดังมาจากด้านหน้าของหัวรถจักรเลย เสียงที่ว่านี้ครับมันเป็นเสียงเคาะแบบเคาะก๊อกก๊อกก๊อก เหมือนคนเอานิ้วมาเคาะที่กระจก หรือไม่ก็เคาะที่ตัวถังรถไฟด้านนอก ซึ่งทันทีที่คุณกิตเขาได้ยินแบบนั้น สัญชาตญาณของเขาเนี่ยบอกชัดเลย ว่าห้ามมองไปที่จุดจุดนั้นเด็ดขาด เขาก็เลยขับรถต่อไปตามปกติ แบบที่ไม่หันหัวตัวเองมองไปทางไหนนอกจากด้านหน้าตัวรถเท่านั้น โดยที่หลังจากนั้นน่ะนะครับ เสียงเคาะมันก็ดังตามมาอยู่ต่อเนื่อง แต่มันก็เคาะไปพักหนึ่งแล้วก็หยุดเคาะสักพักกลับมาเคาะใหม่ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ คุณกิตก็เลยต้องทนกับเสียงเคาะไปอีกนาน จนกระทั่งเขาขับรถไฟเข้าไปยังเขตชุมชนที่มันพอจะมีแสงไฟสว่างๆบ้างแล้ว ไอ้เสียงเคาะที่ว่านั้นมันก็ค่อยๆหายไปเอง หายไปแบบเงียบๆ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นครับคุณผู้ฟังคุณกิตก็ขับรถไปถึงสถานีปลายทางที่อุบล ก่อนจะรีบแจ้งเรื่องทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่อาวุโสฟังทันที คือเจ้าหน้าที่อาวุโสคนนี้ครับก็เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันนั่นแหละ ทำงานด้วยกันมาเป็นสิบปีแล้ว ซึ่งคุณกิตเองเขาก็ไม่ได้เล่าละเอียดว่าเห็นใบหน้าสีดำมืดอะไรแบบนั้นนะครับ เขาบอกแค่ว่าเขาเห็นคนแต่งตัวแปลกๆยืนอยู่ที่สถานีชื่อนี้ชื่อนี้ แล้วก็แต่งตัวในชุดซาฟารีเหมือนคนโบราณอะไรทำนองนั้น โดยที่ไอ้สิ่งที่เห็นตอนนั้นก็น่าจะไม่ใช่คนด้วย เพราะว่าหลังจากนั้นรถไฟมันมีเสียงเคาะดังมาจากหัวจักร โดยหลังจากที่คุณกิตเล่าเรื่องนี้ให้รุ่นพี่ฟัง รุ่นพี่เขาก็ฟังอย่างเดียวนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้มี action อะไรกลับมานะครับ เขาบอกว่าคุณกิตน่าจะต้องไปพักผ่อนได้แล้วมั้ง น่าจะเห็นภาพหลอนหรือเปล่า เพราะว่าทำงานควงกันมาหลายกะแล้ว แล้วก็พักผ่อนค่อนข้างจะน้อย โดยที่หลังจากนั้นอีกหลายวันต่อมา คุณกิตเองเขาก็พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานีรถไฟแห่งนั้นนะครับ จนได้ไปเจอข้อมูลเก่าๆเข้า ซึ่งสถานีที่คุณกิตเจอผี คุณกิตบอกว่าสถานีแห่งนั้นมันเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่มาก่อนเมื่อหลักสิบปีก่อน คือมันเป็นอุบัติเหตุที่รถไฟชนเข้ากับรถบรรทุกที่ข้ามทางตัดรถไฟตอนกลางคืน ซึ่งผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น หนึ่งในนั้นมีเจ้าหน้าที่ของการรถไฟด้วย เจ้าหน้าที่คนนั้นครับเขาว่ากันว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสถานีแห่งหนึ่ง เหมือนกับแกไปตรวจงานหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนเก่าแก่มาก แกมีรูปร่างสูงผอมแล้วก็ชอบใส่ชุดเครื่องแบบซาฟารีสีขาวมาก จนเป็นเอกลักษณ์ของแกไปโดยปริยาย ซึ่งหลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นครับมันก็มีเสียงเล่าลือเสียงเล่าอ้างตลอด ว่าสถานีแห่งนั้นไม่เคยสงบ บ้างก็ว่าจะเห็นเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยมายืนตรวจความเรียบร้อยอยู่บนชานชาลาคนเดียว บ้างก็ว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นชอบมายืนรอรถไฟขบวนสุดท้าย เหมือนกับแกต้องการจะขึ้นรถกลับบ้านของแกนั่นแหละ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดนะครับคือเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาเคยเล่าให้กันฟังว่า เคยมีคนเห็นเงาของเจ้าหน้าที่คนนั้นที่มันทอดยาวผิดปกติ คือยาวไปเหมือนคนตัวสูงสูงสูงเหมือนเปรตเลย ในตอนนั้นที่คุณกิตได้ยินเรื่องนี้นะครับเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกว่าใช่คนคนเดียวกันวิญญาณดวงเดียวกันกับที่เขาเคยเจอหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่คุณกิตเห็นเขาวิญญาณดวงนั้นเขาไม่มีใบหน้า สิ่งเดียวที่มันเหมือนกันนั่นก็คือใส่ชุดซาฟารีสีขาวเหมือนกัน ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณกิตเจอนะครับเรื่องราวชีวิตของเขาก็ดำเนินต่อไปแหละ แล้วไอ้การขับรถไฟสายอีสานจริงๆมันไปหลายจังหวัดนะครับหลายเส้นแล้วแต่ว่าจะถูกจัดกะยังไง ชีวิตการทำงานของเขากลับมาเป็นปกตินะเพราะว่าไม่ได้ไปสายอุบลบ่อยๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเกี่ยวกับการทำงานที่การรถไฟ ผลกระทบที่มันชัดเจนที่สุดเลยก็คือคุณกิตเขากลายเป็นคนหวาดระแวงไปเลย คือกลัวที่มืดครับทุกครั้งที่เขาจะต้องอยู่คนเดียวในที่เงียบๆโดยเฉพาะการทำงานตอนกลางคืน คุณกิตเขาจะต้องเปิดไฟให้สว่างจ้าไว้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นในห้องพักหรือแม้แต่ในห้องคนขับรถไฟ เขาจะไม่ยอมให้ความมืดเข้ามาครอบงำเลย เพราะว่าทุกครั้งที่รอบตัวมันมืดเลยนะครับเขาก็จะฟุ้งซ่านกลัวว่าในนั้นจะมีอะไรหรือเปล่า คุณลุงคนเดิมรุ่นพี่คนเดิมจะมาหาหรือเปล่า โดยที่หลังจากนั้นคุณกิตเขาก็เริ่มเห็นว่า คือสังเกตเห็นนะครับว่าบรรดาพนักงานคนขับรถไฟรุ่นพี่หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่สถานีเก่าๆที่เคยทำงานในเส้นทางนั้น พอพวกเขารู้ว่าคุณกิตเจอเรื่องราวแปลกๆที่สถานีแห่งนั้น พวกเขาก็เริ่มเปิดใจเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้คุณกิตฟังด้วยเวลาเจอหน้ากันนะครับ ซึ่งไอ้สิ่งที่คุณกิตได้ยินมันก็ทำให้ตัวเขายืนยันได้ ว่าสิ่งที่ตัวเขาเจอมามันไม่ใช่เพราะว่าเขาหลอนไปคนเดียวอย่างแน่นอน คือมันมีรุ่นพี่ที่ขับรถไฟท่านหนึ่งครับเล่าให้คุณกิตฟังว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งในตอนที่พี่เขาขับรถไฟผ่านสถานีแห่งนั้นตอนกลางคืนเหมือนกัน เขาเห็นว่ามีผู้โดยสารยืนรออยู่บนชานชาลา และมันน่าแปลกนะเพราะว่าสถานีตอนนั้นมันแทบไม่มีใครขึ้นลงตอนดึกอยู่แล้ว ที่เขาบอกว่าเขาจอดรับผู้โดยสารคนนั้นโดยที่ผู้โดยสารแกก็ใส่ชุดแปลกๆนั่นแหละ ใส่ชุดสีขาวๆเก่าๆแล้วก็ยืนก้มหน้าก้มตา ยืนรออยู่ที่ชานชาลา แต่พอรถไฟจอดเทียบปุ๊บ ผู้โดยสารคนนั้นก็เดินขึ้นรถไฟมา แล้วหลังจากรถไฟออกตัวไป พี่คนขับรถไฟคนนั้นเขาก็สงสัยว่าใครกันขึ้นมาที่รถไฟกลางดึกแบบนี้ เขาก็เลยวานให้พนักงานประจำตู้นะครับไปตรวจดูหน่อย ว่าผู้โดยสารคนนั้นตอนนี้อยู่ตู้ไหน แล้วขึ้นมาจะไปลงไหนอะไรทำนองนั้น แต่หลังจากนั้นครับ พอพนักงานประจำตู้ไปตรวจ แล้วก็เดินกลับมาหาพี่เขา พนักงานประจำตู้เขาก็บอกว่า ไม่มีใครในตู้เลยนะครับพี่ คือผู้โดยสารทุกคนนอนหลับด้วย แล้วก็ผู้โดยสารในชุดสีขาวคนนั้นที่เดินขึ้นรถไฟมา ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่บนรถไฟแล้ว ทั้งๆที่รุ่นพี่เขาเห็นชัดนะครับ ว่าผู้โดยสารคนนั้นก้าวเท้าขึ้นรถไฟมาจากชานชาลาแห่งนั้นจริงๆ ซึ่งอีกเรื่องนึงที่มันน่าตกใจ มันเป็นเรื่องที่มาจากพี่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเขตใกล้เคียงครับ พี่เขาเล่าให้คุณกิตฟังว่า จริงๆอ่ะ เจ้าหน้าที่การรถไฟที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนั้น พี่เขาเป็นคนมีนิสัยรักงานเกินไป คือรักเกินกว่าคนปกตินะครับ คือถึงขนาดที่แม้แต่วันหยุดก็ยังชอบมาตรวจความเรียบร้อยของสถานีอยู่เสมอ ทำงานบางทีก็ล่วงเวลาไปไกล แล้วก็ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเพิ่มเติมด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ชุดซาฟารีสีขาวที่เจ้าหน้าที่คนนั้นชอบใส่ จริงๆแล้วมันเป็นชุดที่เขาใช้ในงานพิธีหรือไม่ก็ในงานสำคัญเท่านั้นน่ะนะครับคุณผู้ฟัง แต่หลังจากเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว มันก็มีหลายคนเห็นว่าพี่เขากลับมาปรากฏตัวในสถานีในชุดชุดนั้นที่พี่เขาชอบ เหมือนกับว่าพี่เขากำลังรอการกลับไปทำงานอยู่ หรือไม่นะ พี่เขาก็คือมาปรากฏตัวเพื่อตรวจตราตรวจความเรียบร้อยของรถไฟที่ผ่านไปมาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งคุณกิตในตอนนั้นหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดที่มันสอดคล้องกับเรื่องที่เขาเจอนะครับ คุณกิตเขาก็รู้สึกได้ว่า คนชุดขาวหรือว่ารุ่นพี่ชุดขาวที่เขาได้เจอมาที่สถานีแห่งนั้น มันคือการปรากฏตัวของวิญญาณเจ้าหน้าที่คนนั้นจริงๆครับ แต่ไอสิ่งที่ยังเป็นปริศนาสำหรับคุณกิตก็คือ ใบหน้าสีดำของเขากับรอยยิ้มของเขาทั้งๆที่ตัวเขาก็ไม่ได้มีอวัยวะบนใบหน้าเลย ไอลักษณะที่คุณกิตเห็นเนี่ยแหละ มันเป็นลักษณะของวิญญาณที่คุณกิตหาคำตอบไม่ได้ ว่าทำไมพี่เขาถึงมาปรากฏตัวแบบนั้น ทั้งๆที่ความจริงแล้ว การปรากฏตัวก็มาในลักษณะคนปกติก็น่าจะได้ ผมเนี่ยเห็นมาเยอะพอสมควรนะครับคุณผู้ฟังคนที่แบบจริงจังกับงานเกินไป แล้วก็เหมือนกับเสียชีวิตกระทันหันในระหว่างที่ตัวเองกำลังทำงานอยู่ คือถ้าพูดตามหลักแบบที่อ่านเรื่องผีมาเยอะๆนะ เขาว่ากันว่าจิตยังผูกพันน่ะนะครับ แล้วก็จิตมันยังคงมีงานทำอยู่ เพราะอย่างนั้นพอเสียชีวิตไปแล้วก็ตุยไปแบบกระทันหัน ดวงวิญญาณก็เลยไปไหนไม่ได้ ต้องวนกลับมาที่ทำงานแล้วก็ทำงานเดิมให้มันเสร็จ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าคำว่างานเสร็จแล้วมันสามารถไปสู่สุคติได้เลยไหม แต่จากเรื่องราวนี้ครับ ผมคิดว่าดวงวิญญาณของรุ่นพี่คุณกิตเนี่ย ต้องเรียกว่ารุ่นพี่นะ เพราะว่าแกก็ทำงานการรถไฟเหมือนกัน แล้วก็ทำงานมานานกว่า แถมตุยก่อนก็อยู่ยาวจนกระทั่งตัวเขาเองกลายเป็นผีที่น่าจะเกษียณได้แล้วล่ะ แต่ก็ยังไม่จากไปไหนเนื่องจากก็ยังมีคนเห็นดวงวิญญาณของแกวนเวียนอยู่ที่สถานีแห่งนั้นอยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นคุณกิตบ้าง เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรแบบนี้บ้าง หรือไม่ก็มีชาวบ้านเห็นก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตรงจุดนั้นครับคุณผู้ฟังมันจะเป็นแบบสถานีที่แบบไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีจุดกั้นทางรถไฟตามปกติเลย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้วันที่มันเกิดเหตุจนพี่เขาจากไปอ่ะ ปกติแล้วอ่ะนะครับ นายสถานีเขาก็จะมีไม้กั้นเนาะ แล้วก็มีแบบโบกธงอะไรแบบนี้ครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ารถคันนั้นที่แบบพุ่งชนมาหรือว่าเสียหลักมาหรือเปล่า มาด้วยความเร็วหรือเปล่า แล้วก็เบรกไม่ทัน กลายเป็นแบบว่าฟาดรวบเก็บรวบไปเลย หนึ่งในนั้นน่ะก็คือพี่เขาที่เสียชีวิต แต่นอกจากพี่เขาก็มีอีกหลายคนนะครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ เพราะอย่างนี้หรือเปล่า เสียในหน้าที่แล้วก็กำลังทำงานของตัวเองอยู่ แถมเป็นงานที่ตัวเองรักด้วย วิญญาณของพี่แกก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณกิต ตัวคุณเองคิดเหมือนผมหรือเปล่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าพี่เขาเสียชีวิตขณะที่อยู่ในหน้าที่ ขณะที่ทำงานอยู่ พี่เขาก็เลยไปไหนไม่ได้ หรือคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานอ่านและตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ